วงการบันเทิงช็อก สมบัติ เมทะนีพระเอกตลอดกาลเสียชีวิตแล้วนะครับ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรามีข่าวเศร้าเมื่อวงการบันเทิงสูญเสียพระเอกตลอดกาลสมบัติ เมทะนีไปแล้ว จะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ปีนี้ถือว่าดุจริงๆนะครับสำหรับวงการบันเทิง เพราะว่าเกิดการสูญเสียคนบันเทิงที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากมาย และล่าสุดในวันนี้นะครับ 18 สิงหาคม วงการบันเทิงของเราก็ได้พบกับข่าวร้ายอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่แม่เมาสุดาชื่นบาน ได้เผยข้อมูลว่าน้าแอดสมบัติ เมทะนีได้เสียชีวิตแล้วที่บ้านลาดพร้าว 71 โดยจากการเปิดเผยของคนในครอบครัวเนี่ยนะครับ ระบุว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านของอดีตพระเอกดังนั้นไม่ได้ตื่นขึ้นมาตามเวลาปกติ จึงได้เข้าไปปลุกและพบว่าเจ้าตัวได้เสียชีวิตไปแล้วในช่วงเวลาประมาณ 6 นาฬิกาและสำหรับพิธีศพของพระเอกดังวัย 85 ปีนั้น ซึ่งเป็นเจ้าของรางวัลศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี 2559 จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนนะครับ ขณะที่กระทรวงวัฒนธรรมจะเป็นผู้ดำเนินการในการขอพระราชทานเพลิงศพต่อไป และมีโพสต์จากคนในวงการบันเทิงอย่างสุดาชื่นบาน ซึ่งเป็นศิลปินรุ่นใหญ่ก็ได้โพสต์ว่าขอแจ้งให้ทราบว่าพี่แอดสมบัติ เมทะนีเสียชีวิตแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวเป็นที่สุดค่ะ สุดาชื่นบาน ส่วนสรยุทธ สุทัศนจินดา พิธีกรข่าวชื่อดังก็ได้โพสต์ว่าขอแสดงความเสียใจด้วยครับ สมบัติ เมทะนีพระเอกตลอดกาลและศิลปินแห่งชาติเสียชีวิตแล้วเช้านี้ ครอบครัวพบว่าอาแอดหลับและเสียชีวิตไปอย่างสงบ ขอขอบคุณเนื้อหาของข่าวนี้จาก Manager ออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงบ้านเราเมื่อได้สูญเสียพระเอกตลอดกาลศิลปินแห่งชาติ สมบัติ เมทะนีไปแล้วในวันนี้ ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของสมบัติ เมทะนีมาณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ